สวัสดีครับ ผมโอกิ สวัสดีครับ ผมโอจิ วันนี้พี่กิจะพาไปไหนขอรับ พี่กิจะพาไป Teawwat ไหว้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล จุดที่สองกันขอรับ วัดแห่งนี้เดิมมีชื่อว่า วัดสลัก เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ พระอนุชาของรัชกาลที่หนึ่งมาพบวัดนี้ ทรงบูรณปฏิสังขรณ์เป็นพระอารามหลวงแห่งแรก ต่อมารัชกาลที่หนึ่งทรงเรียกว่า วัดมหาธาตุ ต่อมาสมัยรัชกาลที่ห้าให้เรียกว่า วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร สาธุขอรับ